ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า Mister Nobody ในปี สองพันเก้าสิบสอง มนุษย์ทุกคนบนโลกจะมีชีวิตเป็นอมตะ จากนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทำให้เซลล์ในร่างกายมนุษย์ไม่เสื่อมสลาย แต่ได้มีมนุษย์อยู่คนหนึ่งที่เขาได้แก่และตายเป็นคนสุดท้ายบนโลกใบนี้ เขาจึงกลายเป็นคนดังและเป็นของแปลก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้ไปฟังผมสปอยกันเลย คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ หนังเริ่มเรื่องมาด้วยนกพิราบตัวหนึ่งที่กำลังถูกสอนว่า ถ้ากดปุ่มก็จะได้กินอาหาร โดยการเรียนรู้ถึงผลลัพธ์ ซึ่งมันก็หมายความว่า หากว่าทำอะไรก็จะได้สิ่งนั้น และนี่ก็คือสิ่งที่หนังปูเรื่อง และต้องการสื่อกับคนดู แล้วหนังก็ตัดภาพมาที่ชายแก่คนหนึ่ง เขามีชื่อว่า มิสเตอร์ นีโม โนบอดี้ เขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และในตอนนี้ นีโมมีอายุ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี ส่วนผู้ชายคนนี้ชื่อว่า ด็อกเตอร์เฟลไฮ โลกณตอนนี้คือโลกในปี สองพันเก้าสิบสอง ซึ่งในตอนนี้มนุษย์ทุกคนบนโลกมีชีวิตเป็นอมตะ ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่แก่ และไม่ตาย เนื่องจากนวัตกรรมทางการแพทย์ที่พัฒนาไปมาก ด้วยเทคนิค เทเลโมลิเซชัน คือการต่ออายุเซลล์แบบไม่สิ้นสุด จนทำให้มนุษย์ทุกคนบนโลกมีชีวิตเป็นอมตะ แต่มีมนุษย์คนหนึ่งที่จะได้แก่ตายเป็นคนสุดท้ายบนโลกใบนี้ นั่นก็คือ มิสเตอร์ นีโม โนบอดี้ นีโมจึงกลายเป็นของแปลก และเป็นที่สนใจของมนุษย์ยุคใหม่ที่มีชีวิตเป็นอมตะ ด็อกเตอร์เฟลไฮจึงได้สะกดจิตนีโมเพื่อสอบถามและสัมภาษณ์เขาเกี่ยวกับชีวิตของเขาว่าตลอดชีวิตของนีโมที่ผ่านมา เขาใช้ชีวิตอย่างไร และเจออะไรมาบ้าง หลังจากนั้น นีโมได้เริ่มเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่เขายังเป็นวิญญาณเด็กที่อยู่บนสวรรค์ เด็กทุกคนที่จะไปเกิดจะต้องถูกลบความทรงจำทุกคน แต่สำหรับนีโมได้ไปเกิดทั้งๆที่ยังไม่ได้ลบความทรงจำของเขา ทำให้เขาจำเรื่องราวทั้งหมดได้ แล้วนีโมก็ได้มาเลือกเกิดกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง เมื่อนีโมคลอดออกมา เขาก็ถูกเลี้ยงและดูแลเป็นอย่างดีและมีความสุข แล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาที่นีโมในปัจจุบัน ขณะที่เขากำลังหลับอยู่ สักพักก็มีนักข่าวคนหนึ่งเดินเข้ามา ซึ่งนักข่าวคนนั้นได้แอบเข้ามาที่โรงพยาบาลนี้เพื่อมาสัมภาษณ์นีโม และได้เอาเครื่องบันทึกเสียงในยุคสมัยของนีโมมาบันทึกเสียงด้วย ทำให้นีโมยอมให้สัมภาษณ์ นีโมก็ได้เล่าว่าในยุคสมัยนั้นมีรถที่มีมลพิษ เราสูบบุหรี่ เรากินเนื้อสัตว์ เราตกหลุมรัก เราทำทุกอย่างที่อยากทำ แล้วหนังก็ตัดภาพมาที่นีโมในวัยเก้าขวบ ซึ่งในตอนนี้พ่อกับแม่ของนีโมกำลังจะแยกทางกันที่ชานชาลา หลังจากนี้หนังได้เอาทฤษฎี Butterfly Effect หรือผีเสื้อกระพือปีกเข้ามาในการเดินเรื่องนะครับ ซึ่งทฤษฎี Butterfly Effect หรือผีเสื้อกระพือปีกก็หมายถึง แค่เรื่องเล็กๆ ก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคต หรือทุกการกระทำและการตัดสินใจก็มีผลต่ออนาคตด้วยเช่นกัน โดยเหตุการณ์แรก นีโมได้วิ่งตามแม่ขึ้นรถไป ส่วนอีกเหตุการณ์ นีโมตัดสินใจอยู่กับพ่อ เหตุการณ์แรกที่นีโมตัดสินใจไปอยู่กับแม่ นีโมก็โตเป็นหนุ่มและมีนิสัยเกเร วันหนึ่ง แม่ได้พาแฟนใหม่เข้าบ้านที่ชื่อว่าแฮร์รี่ มารับประทานอาหารที่บ้าน ซึ่งนีโมนั้นไม่ชอบเป็นอย่างมาก ในวันต่อมาในห้องเรียนของนีโมมีนักเรียนใหม่เข้ามาหนึ่งคน เธอมีชื่อว่าแอนนา และก็ดูเหมือนว่านีโมจะชอบเธอ ในวันหนึ่งที่ชายหาด แอนนาได้มาชวนนีโมไปว่ายน้ำ ด้วยความตื่นเต้น นีโมจึงพูดออกไปว่า เขาไม่ว่ายน้ำกับพวกงี่เง่าหรอก นับตั้งแต่วันนั้นจนเขาโตเป็นผู้ใหญ่ นีโมก็ไม่เจอแอนนาอีกเลย จนเขาได้มาเจอแอนนาโดยบังเอิญ โดยแอนนามีลูกสองคนแล้ว แล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ชายหาด และแอนนาก็ได้มาชวนนีโมว่ายน้ำในเหตุการณ์เดิม แต่ในเหตุการณ์นี้นีโมได้พูดว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น แอนนาจึงตัดสินใจนั่งคุยเป็นเพื่อนนีโม ในวันต่อมาแม่ได้พาแฮร์รี่และลูกสาวของแฮร์รี่มาที่บ้าน นั่นก็คือแอนนา หลังจากนั้นเหมือนทุกอย่างจะลงล็อก แม่ได้สามีใหม่ ส่วนนีโมได้โซเดมาคอมแอนนาทุกคืน ตัดภาพไปอีกเหตุการณ์หนึ่งที่นีโมตัดสินใจอยู่กับพ่อ ในเหตุการณ์นี้พ่อกลายเป็นคนพิการ และนีโมต้องคอยดูแล ส่วนผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอลิส เธอกำลังอกหักจากแฟน ส่วนนีโมแอบชอบเธอมานานแล้ว นีโมจึงใช้โอกาสนี้เพื่อพิชิตใจของอลิส แต่สุดท้ายนีโมก็เห็นอลิสกลับไปคบกับแฟนเก่า ด้วยความโกรธ นีโมก็ขับรถด้วยความเร็วจนเกิดอุบัติเหตุ และนีโมก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่อีกเหตุการณ์หนึ่ง นีโมไม่เห็นอลิสคุยกับแฟนเก่า นีโมจึงเดินไปหาอลิส แต่อลิสก็พูดว่า เธอยังคงรักแฟนเก่า แล้วเธอก็เดินจากไป และเหตุการณ์นี้ นีโมไม่ประสบอุบัติเหตุ แต่เขากลับไปบอกพ่อว่า เขาจะแต่งงาน และจะแต่งกับผู้หญิงคนแรกที่เต้นกับเขาในคืนนี้ และผู้หญิงคนนั้นก็คือจีน นีโมได้แต่งงานกับจีนและมีลูกด้วยกันสองคน ตัดภาพมาเหตุการณ์ที่นีโมอยู่กับแม่ ในตอนนี้แฮร์รี่กำลังจะแยกทางกับแม่ของเขา นั่นก็หมายความว่าแอนนาก็ต้องจากเขาไปเช่นกัน โดยมีเวลาเหลืออีกสิบวัน ก่อนที่แอนนาจะต้องไปกับพ่อที่นิวยอร์ก นีโมจึงใช้เวลาทุกวินาทีอยู่กับแอนนา แล้ววันที่แอนนาต้องจากไปก็มาถึง แล้วหลังจากนั้นแม่และนีโมก็ได้ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่น ตัดภาพมาเหตุการณ์ที่นีโมและอลิสที่กำลังจะกลับไปคบกับแฟนเก่า แต่สุดท้ายนีโมก็พิชิตใจอลิสได้สำเร็จ และได้แต่งงานกันในที่สุด หลังจากที่นีโมและอลิสแต่งงานกัน พวกเขาก็มีลูกด้วยกันสามคน แต่อลิสกลับกลายเป็นโรคซึมเศร้าและหวาดกลัวทุกอย่าง จนลูกๆรู้สึกไม่โอเค แต่นีโมก็พยายามประคองครอบครัวของเขาอย่างที่สุด ตัดภาพมาเหตุการณ์นีโมกับแอนนาในตอนนี้ พวกเขาโตเป็นผู้ใหญ่ และพวกเขาก็ได้เจอกันโดยบังเอิญ หลังจากที่ไม่เจอกันเลย ตั้งแต่ที่แอนนาไปอยู่กับพ่อที่นิวยอร์ก ทั้งคู่ก็ดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้ง แล้วพวกเขาก็มาโซเดมาคอมกินตับกันอย่างหิวกระหาย หลังจากที่ไม่เจอกันนานแสนนาน และก่อนที่แอนนาจะจากไป เธอได้เขียนเบอร์โทรศัพท์ให้นีโม่เอาไว้ แล้วบอกว่าอีกสองวัน เธอจะมาพบนีโม่อีกครั้งที่ประภาคาร แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีฝนหยดหนึ่ง หยดลงมาใส่กระดาษเบอร์โทรของแอนนา จนตัวเลขลบเลือนไป ส่วนแอนนาก็เดินหายไปซะแล้ว และนีโม่ก็ไม่รู้ว่าแอนนาจะไปรอที่ประภาคารไหน ส่วนนีโม่กับอลิส เธอรู้ตัวว่าอาการของเธอกำลังหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงหนีออกจากบ้าน เพราะไม่อยากให้นีโม่ต้องมาเจอเรื่องร้ายๆกับเธอ ส่วนนีโม่กับจีนก็หายไปแบบงงๆ หลังจากนั้นหนังได้ตัดภาพมาที่นีโม่ในเสื้อลายสก๊อต เขาได้เข้าไปในบ้านร้างหลังหนึ่ง แล้วไปเจอกับแผ่นซีดีแผ่นหนึ่ง เขาจึงเปิดมันดู แล้วเขาก็ได้เห็นตัวเองในวัยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปี ชายแก่คนนั้นได้บอกว่า ฉันคือเธอที่ไม่มีตัวตน ฉันเริ่มเรื่องที่ตอนจบ และดำเนินไปสู่ตอนเริ่มต้น คุณไม่มีตัวตน ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม มีแต่ผู้สร้างเท่านั้นที่รู้ ดังนั้นสำหรับโลกนี้คุณไม่มีตัวตน และคุณจะยังมีชีวิตอยู่จนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันเก้าสิบสอง เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาที ตัดภาพมาณปัจจุบันในปี สองพันเก้าสิบสอง นักข่าวคนนั้นได้ถามนีโม่ว่า เขาไม่เข้าใจ ทุกอย่างที่คุณพูดมันขัดแย้งในตัวเอง คุณไม่สามารถที่จะอยู่อีกที่หนึ่ง และไปอยู่อีกที่หนึ่งในเวลาเดียวกันได้ นีโม่ก็ตอบว่าคุณหมายถึงเราต้องเลือก นักข่าวก็ถามว่า ในทุกๆการใช้ชีวิตของคุณ ชีวิตไหนคือชีวิตที่ถูกต้อง นีโม่ก็ตอบว่าการใช้ชีวิตทุกอันคืออันที่ถูกต้อง และทุกเส้นทางก็คือทางที่ถูกต้อง นักข่าวจึงพูดว่า คุณไม่สามารถตายแล้วยังอยู่ที่นี่ได้ หรือว่ามันมีชีวิตหลังความตาย นีโมจึงพูดว่า คุณไม่มีตัวตน ฉันก็เหมือนกัน เราถูกจินตนาการโดยเด็กเก้าขวบที่ต้องเผชิญกับทางเลือกที่เป็นไปไม่ได้ แล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในเหตุการณ์ที่นีโมกำลังจะเลือกว่าจะอยู่กับพ่อหรือวิ่งไปขึ้นรถกับแม่ แต่นีโมเลือกที่จะไม่เลือกใครเลยสักคน แล้ววิ่งไปอีกทางหนึ่ง แล้วเขาก็ได้เจอกับแอนนาในอนาคต หลังจากนั้นหนังได้ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน และในนาทีสุดท้ายของชีวิตของนีโมเขาได้พูดว่า สิ่งนี้เป็นวันที่สวยงามมากในชีวิต พร้อมกับเอ่ยชื่อของแอนนา แล้วมิสเตอร์นีโมโนบอดี้ก็เสียชีวิตในเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาที ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันเก้าสิบสอง แต่แล้วเวลาก็ย้อนกลับ นีโมก็ยืนขึ้น และทุกอย่างก็ย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น แล้วหนังก็จบครับ เป็นหนังที่ดูแล้วงงมากและเข้าใจยากมากๆครับ หนังมันเล่าแบบโดดไปโดดมาจนผมจับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยดูหนังเรื่องนี้แล้วเข้าใจนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่ามันสรุปแล้วมันยังไง ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ